หลังจากทบทวนการอ่านของสัปดาห์ที่แล้วและฝึกอ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ วันนี้เรามาเรียนในห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูบีม เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาพร้อมกับเปิดไปหน้าล่าสุดที่คุณครูได้ให้ไว้นะคะ ในบรรทัดแรกให้เด็กๆเขียนวันที่เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 13 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 ตัวเลขอย่าลืมเขียนเป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปวันที่ภาษาอังกฤษนะคะ Monday 13 ข้างบนคือ TH เดือนธันวาคม December 2021 ค่ะ เขียนให้สวยงามตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ส่วนงานในวันนี้ที่ครูบีมให้ทำก็คือให้เด็กๆจับคู่คำให้มีความหมาย ก่อนอื่นเราไปฝึกอ่านคำในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนทั้งหมด 5 คำ อ่านพร้อมกับคุณครูก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ อ่านว่า ดอ อิ นอ ดิน สอ อสอ ดิน สอ สออะสะ พออานอพาน สะพาน ทออุทุ รอเอียนอเรียน ทุเรียน ทออำทำ งออานองาน ทำงาน วอเอียนอเวียน ทอเอียนอเทียน เวียนเทียน ค่ะ เราอ่านคำทั้งหมด 5 คำจบแล้วนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆจับคู่คำให้มีความหมายในข้อที่ 1 คุณครูบีมให้คำว่าสะมา น้องดูสิคะว่าในวงกลมข้างนอกนั้นต่อไปจะมีพยางค์อะไรบ้างที่ต่อจากคำว่าสะ เรามาเริ่มอ่านคำวงกลมด้านนอกกันนะคะ คำแรกอ่านว่าสอ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ คำต่อไปพออานอพาน เอ๊ะ ติ๊กไว้ก่อน คำต่อไปทออุทุ ใช่ไหมคะ คำต่อไปทอเอียนอเทียน คำต่อไปทออำทำ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำไหนนะคะที่จะต่อด้วยพยางค์คำว่า ครูบีมให้คำว่าสะและต่อไปเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่าพานนั่นเอง น้องก็เขียนคำว่าพออานอพาน ที่หลังคำว่าสะ เราจะได้คำว่าสออะสะพออานอพานสะพาน ข้อต่อไป 2 3 4 5 ให้เด็กๆฝึกทำและก็อ่านคำนะคะ ให้เรียบร้อยหลังจากนั้นการบ้าน เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านคำทั้ง 5 คำนี้ อัดคลิปส่งคุณครูแต่ละห้องด้วยนะคะ เรามาทบทวนการบ้านคำอ่านภาษาไทยในวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำที่ 1 คำว่า สะพาน สออะสะ พออานอพาน สะพาน 2 ทออุทุ รอเอียนอเรียน ทุเรียน 3 ทออำทำ งออานองาน ทำงาน 4 วอเอียนอเวียน ทอเอียนอเทียน เวียนเทียน 5 ดออินอดิน สออสอ ดินสอ คำอ่านในวันนี้ที่เด็กๆต้องอ่านและอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ มีทั้งหมด 5 คำ เด็กๆอย่าลืม อ่านแล้วก็ส่งมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ วันนี้ครูบีมลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ